โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ Brookhaven ก็ได้อัปเดตใหม่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตแบบว่า มันจะอัปเดตแบบเกี่ยวกับรถเข้ามานะฮะ แบบให้ roleplay เป็นแบบเป็นพวกคนรักรถอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็พวกอุปกรณ์อะไรนี่มันก็ไม่เพิ่มอะไรมาใหม่เลยนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ว่า รถนั้นเพิ่มใหม่มา 3 คันนะฮะ เหมือนรถฟรีคันหนึ่ง รถ V คันหนึ่ง แล้วก็ รถแพงคันหนึ่งนะฮะ เป็นรถ Formula 1 นะฮะ โอเค อัปเดตคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีบ้านใหม่ 2 หลังนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะฮะ ว่าบ้านใหม่ 2 หลังเป็นยังไง แล้วก็ตู้เซฟอยู่ไหน โอเค ตอนแรกก็ เข้าไปในร้านนี้ก่อนเลยนะฮะ แต่ร้านนี้เท่าที่ผมสังเกตนี่มันแบนทุกคนเลยนะครับเนี่ย เพราะตัวเล็กจัดไม่มีแรงเปิดประตู โอเค พอเข้ามานะฮะ อันนี้ก็ขอยืมบ้านหน่อยนะครับ ตู้เซฟมันจะอยู่ในนี้นะฮะ นี่ แต่ว่าเป็นหลังนี้ ตรงนี้มันจะเป็นกำแพงมันจะหนาๆผิดปกตินะฮะเนี่ย นี่ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ก็เข้าไปในนี้ก็จะเจอเซฟนะครับ แล้วก็ปล้นจะตามสบายเลย โอเค ฝรั่งก็แบนผมไปนะครับ เนื่องจากผมตัวเล็กจัดกดไม่โดน <laughs> เกมดีๆ บ้านนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ถือว่าสวยมาก อะไรเนี่ย ตรงนี้เป็น เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ โดนแบน โอเค เดี๋ยวพาไปดูบ้านใหม่เลยนะครับเนี่ย โอเคครับ อันนี้คือบ้านใหม่ครับ นี่ก็จะพาไปดูนะครับว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน บ้านใหม่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ เป็นบ้านของพวกคนรักรถ ทีวีจอใหญ่มาก บ้านโคตรหรู แต่ว่า บ้านนี้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องเติม ก็สร้างได้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะฮะ โอเค ในบ้านก็จะมีหลายห้องนะครับ นี่มีหลายห้องหลายห้อง แต่ ผมบอกเลยว่า ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนะ ไม่รู้แน่นอนว่าตู้เซฟมันอยู่ตรงไหนนะ ตู้เซฟมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า ไอ้บ้านนั้นน่ะ ให้กดที่รูปนะครับ กดที่รูป กดที่รูปปุ๊บเซฟก็จะอยู่ข้างในนะ แต่บ้านนี้ปล้นไม่ได้นะ บ้านผมนะ เวลาออกก็เหมือนเดิมกดที่รูป โอเค แค่นี้ครับ อัปเดตคร่าวๆของ Brookhaven แพทนี้นะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมด เอาคริสต์มาสออกไปอะไรไป โอเค ขอบคุณที่รับชมจนนะครับ สวัสดีครับ